หน่วยงานด้านความมั่นคงจังหวัดนราธิวาสเร่งติดตามผู้ก่อเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงฐานปฏิบัติการทหารที่อำเภอตากใบเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ทหารถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1นายค่ะ ตำรวจและทหารเข้าตรวจสอบที่ฐานปฏิบัติการทหารชุดควบคุมประสานงานโครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อเก็บหลักฐานหลังเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกระสุนปืนถูกจ่าสิบเอกบวรรักสิริพงศ์รองหัวหน้าชุดควบคุมประสานงานโครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากการสอบสวนนะคะเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาขณะที่ทหารชุดดังกล่าวทำการสับเปลี่ยนเวรก็มีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาข้างฐานปฏิบัติการและก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในฐานปฏิบัติการประมาณ 7-8 นัดกระสุนถูกฝาผนังโรงเลี้ยงและฉลับถูกจ่าสิบเอกบวรได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ ขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงก็อยู่ระหว่างในการรวบรวมหลักฐานและตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนสายต่างๆเพื่อที่จะหารูปพรรณของผู้ก่อเหตุจับตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ